ความยากในการรักษาฝ้าคืออะไรหลายคนนะคะสงสัยว่ารักษาฝ้าจางก็ยากด้วย แล้วดูแลก็ยาก เพราะอะไรข้อแรกค่ะ ปัจจัยที่กระตุ้นฝ้าควบคุมได้ยาก เช่น แสงแดดพอออกไปปุ๊บวันไหนเนี่ยเจอแสงแดดจัดๆอันนั้นกระตุ้นฝ้าได้อย่างไวมากๆ ความร้อนก็ด้วยนะคะ หรือว่าเรื่องของฮอร์โมนในตัวเราบางทีก็ควบคุมได้ยากค่ะ 2 ก็คือเรื่องของ ภายใน <laughs> แต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเช่น พันธุกรรมหรือว่าอายุ หรือว่าสภาพผิว ยิ่งมีอายุมากขึ้น ผิวเราก็อ่อนแอด้วยฟื้นฟูได้ยาก รวมไปถึงนะคะ ถ้าสภาพผิวของเราเนี่ยค่อนข้างแห้งกร้านอย่างเงี้ยก็จะต้องใช้เวลาด้วยค่ะ แล้วทีนี้ถัดมาอีกก็คือฝ้าเป็นแล้วพอจางลงก็สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ อันเนี้ยเคสแบบนี้มีเยอะแยะเลย แล้วทีนี้การเป็นซ้ำเป็นใหม่ได้ก็เพราะเจอปัจจัยกระตุ้นนั่นเอง นี่คือความยากในการดูแลฝ้านะคะ สิ่งที่ดีที่สุดในการดูแลก็คือเราจะต้องปกป้องผิวเราจากแสงแดด ใช้ครีมกันแดด SPF 50 PA 3 บวกแล้วก็หมั่นทากันแดดทุกวันด้วย ต้องมีวินัยค่ะ ความสม่ำเสมอคือสำคัญมากๆ ทาตอนเช้าก่อนออกแดด และทาซ้ำระหว่างวันสำหรับคนที่ต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่ามีฝ้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ควรทาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ และสำหรับใครที่ดูแลผิวฝ้าก็เป็น แล้วก็รู้สึกว่าความหมองคล้ำมาแล้ว ให้เน้นใช้บำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานิน เราก็แนะนำค่ะเป็นเซรั่มลดฝ้าสูตรเข้มข้นจาก KETHY โดยใช้เช้าเย็น ร่วมกับการทาครีมกันแดดจะเห็นผลสุดๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าก็ใจเย็นค่ะ การดูแลฝ้าต้องใช้ความอดทน สม่ำเสมอและใจเย็น เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ สั่งซื้อชุดดูแลฝ้าก็ทักได้ค่ะ นี่เลยค่ะ 3 ชิ้นแบบนี้พร้อมโปรซัมเมอร์นะคะ รับหมวกสวยๆไปใส่รับหน้าร้อนกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ